สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตะลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ ผมจะ เก็บบรรยากาศสองข้างทางแต่ก็คงไม่ลงไปถ่าย จะใช้กล้องติดหน้ารถถ่ายให้ดูเลยคุณลงมา bye bye จะให้ดูวิวการท่องเที่ยวสองข้างทางของภูทับเบิกนะครับ ว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไง สำหรับ ตรงวัดภูทับเบิกคือจุดสุดท้ายที่หนทางนี้จะมาสุดแล้ว ก็คงไม่ไปต่ออีกนอกนั้นก็เป็นแค่หมู่บ้าน ไปอีกก็ทางตันเห็นถามเขาว่าอย่างนั้น จะให้ดู อันนี้ก็คือหมู่บ้าน หนึ่งที่ติด กับวัดภูทับเบิก โอ้เด็กวิ่งข้ามถนนครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ตัวแลน เด็ก ที่เห็นป่าไปคือต้นดอกพญาเสือโคร่งครับ ก็ยังไม่บาน เมื่อสักครู่ทางผ่านมาก็เห็นบานอยู่แล้วทีหนึ่ง อันนี้คือสามแยกขวามือไปไหนไม่รู้ ก็เป็นทางในหมู่บ้านเขา ก็ทางโน้นเขาก็ขึ้นวัดป่าภูทับเบิกได้ผมขึ้นทางไหนเนี่ย งงเลย อันนี้ก็เป็นตลาด คนใช้ขับเรือ วัดป่าภูทับเบิก ก็ขึ้นได้สองทางนี่ ตรงนี้เขาก็ขึ้นไปได้ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวเขา ก็แปลก เขาชอบอยู่บนที่สูง ก็ ในคนข้างล่างเขาก็รู้จัก ในนามของแมวมั่งกะเหรี่ยงมั่ง แต่เขาก็มีหลายเผ่า จะให้ดูสองข้างทางที่รถผ่าน บนภูทับเบิกครับ ดอกพญาเสือโคร่งกำลังจะเห็น แหกออกมา อันนี้ก็ให้ใช้เกียร์ต่ำเขาขึ้นนั่นนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างทาง บนภูทับเบิก ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขานะครับ ก็เป็นพื้นที่ของใครของมัน ข้างบนนี้ก็ครึ้มข้างล่างก็เห็นแดดชัดเจน ซ้ายขวาก็ เป็นรีสอร์ท เป็นโฮมสเตย์เป็นเต็นท์พักครับ ก่อนนี้ก็ ทุ่งดอกไม้ให้คนลงมาถ่ายรูปครั้งละ20 บาทครับ เป็นดอกไม้ เขาปลูกไว้รับนักท่องเที่ยว สำหรับวิวสองข้างทางก็สวยมาก ติดต่อบ้านพักด้านซ้าย อันนี้ก็เป็น ทุ่งดอกไม้อีกทุ่งหนึ่ง ก็20 บาทเหมือนกัน ข้างล่างก็เป็นวิวภูเขาสวยงาม ก็ถ้าจะเข้าดูแต่ละรีสอร์ทเขาก็ตกแต่ง ไว้สวยงามก็คงไม่ได้เข้าไปขนาดนั้นเพราะบางที่เป็นที่ส่วนตัว เขาก็ไม่ให้คนเข้า ก็เลย จุดที่ผมจะไปก็คือข้างหน้าครับ รถคันนี้เขาจะจอด โอเค ผมก็จำไม่ได้ว่าผมจอดตรงไหน ตรงนี้ผมเคยจอดแล้ว สวยงามมาก ก็ดูอยู่สองข้างทาง ส่วน ต้นไม้ที่อยู่ริมทางนี้ก็คือต้นพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ก็ให้ดูครับ ห้องพักแต่ละห้องสวยงามมาก ทางเข้าออก ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ก็คงจะไปจุดชมวิวอยู่ที่เดียวเลย ก็ให้ดูสองข้างทาง รถนักท่องเที่ยวก็มารีสอร์ท ของใครของมัน ตรงนี้ก็ยังวิ่งเกียร์สองได้ อ๋อ ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นข้างบนนี่ เขาให้ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไป ตรงนี้เป็นศูนย์คริสตจักรครับ เมื่อก่อนเคยมาก็ขึ้นมาที เมื่อก่อนนี้ไม่มีคน ตอนนี้รถเยอะเต็มไปหมดเลย เชิกจอดไหนได้เนาะ ก็พอจอดได้อยู่ อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาลงไปชมวิวอีกจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับ ก็10 นาทีแล้ว